เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนะครับผมสำหรับทางด้านของเว็บไซต์รัสเซียรวมถึงเว็บไซต์จีนเนี่ยมีการปล่อยทางด้านของ concept art รวมถึงภาพโปรโมทฮะของ skin สวยๆ สาม skin ที่กำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดู concept art สาม ตัวนี้กันนั่นเองนะครับผมโดยตัวแรกฮะเราเริ่มกันก่อนเลยด้วยสุภาพบุรุษของเรานั่นก็คือ Naib หรือทหารรับจ้างนั่นเองครับสำหรับ skin นี้เนี่ยบอกเลยว่าจะเป็น skin ที่จะมาในวันครบรอบ สอง ปี Identity V Serve Global นะครับผมจะคล้ายๆกับ Emma ในชุดนักสืบนึกออกไหมครับผมอันนี้เป็น skin ของตัว Naib เป็นภาพโปรโมทภาพแรกฮะคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันแบบเต็มๆกันบ้างกับ concept art นะฮะสำหรับ concept art เนี่ยก็จะเป็นเหมือนทางด้านของนักสืบผู้ชายนั่นเองนะฮะมีการสวมใส่หมวกปีกนะครับผมมีการสวมใส่เหมือนเป็นแว่นขยายอยู่ที่ตาซ้ายด้วยฮะแล้วก็ทางด้านของปากของเขาเนี่ยจะมีการคาบไปอยู่สำหรับเสื้อผ้าของเขาฮะจะเป็นเหมือนชุดสูทออกเป็นเหมือนลายสก๊อตนะครับผมสีจะออกแบบเทาๆหน่อยนึงนะครับผมถุงมือฮะเป็นถุงมือหนังสีน้ำตาลบริเวณเอวของเขานะครับผมจะมีเป็นเหมือนไม้เท้าอยู่ด้วยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างจะเท่มากๆกางเกงสวมใส่กางเกงสีน้ำตาลออกดำนะครับผมแล้วก็รองเท้าหนังสีน้ำตาลนั่นเองนี่คือรูปร่างหน้าตาของ skin นี้นะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูทางด้านของเครื่องประดับที่มากับ skin นี้ด้วยฮะเครื่องประดับเนี่ยจะเป็นเหมือนสมุดบันทึกนะครับผมมีแสงสีทองๆออกมาด้วยเป็นสมุดออกสีน้ำเงินเข้มๆนะครับผมแล้วก็เหมือนจะมีเมือกสีดำๆติดอยู่ด้วยมีทางด้านของการผูกริบบิ้นผูกโบเป็นดอกไม้สีดำตัวนี้เนี่ยจะส่งเอฟเฟกต์กับทางด้านของเครื่องถอดรหัสหรือว่าเครื่อง cipher เครื่อง cipher เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปถ้าเกิดมีการใช้ทางด้านของเครื่องประดับนี้ก็จะมีความสวยงามมากขึ้นจะมาในเครื่องถอดรหัสในโทนสีดำตัดด้วยสีทองนะครับผมบอกเลยว่าสวยเอามากๆเลยครับผมต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ skin ตัวต่อไปกันบ้างอันนี้คือ skin แรกใช่ไหมฮะโดย skin ตัวที่สองเนี่ยจะเป็น skin ของตัวแดนเซอร์สาวฮะจะมาในธีมของ ซี โอ เอ ชุดของเขาจะเป็นชุดสีดำนะฮะแล้วก็ขลิบด้วยสีทองนะครับบริเวณดวงตาข้างซ้ายเนี่ยมีทางด้านของดอกกุหลาบสีทองอยู่ด้วยเหมือนมีการติดเชื้ออะไรประมาณนั้นนั่นเองฮะเราจะไปดูกันให้ชัดเจนมากขึ้นโดยเราจะไปดูกันที่ภาพ concept art นั่นเองฮะสำหรับภาพ concept art อย่างที่เราเห็นเลยฮะทางด้านของแดนเซอร์สาวหรือนักเต้นหญิงของเราเนี่ยจะมาในชุดสีดำตัดด้วยขลิบสีทองอย่างที่ผมบอกผมของเขาเนี่ยจะมีการแบบม้วนๆเป็นลอนด้วยค่อนข้างจะสวยงามบริเวณดวงตาด้านซ้ายมีทางด้านของการติดเชื้อ ซี โอ เอ อยู่นะครับผมแล้วก็ตาด้านซ้ายของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นทางด้านของดอกกุหลาบออกสีทองทองโลหะด้วยนะครับผมมีการสวมใส่สร้อยคอนะฮะบริเวณเอวด้านซ้ายเนี่ยเป็นเหมือนสมุดพกหรือเปล่าหรือเป็นหนังสือคล้ายๆกับที่เราเห็นของ Naib เลยคล้ายๆกันนะแต่ผมไม่ได้ยืนยันว่ามันใช้อันเดียวกันนะครับผมมีการสวมใส่ฮะถุงมือออกสีน้ำเงินเข้มๆไปทางม่วงนะครับผมแล้วก็สวมใส่กระโปรงนะฮะมีการสวมใส่ถุงน่องรวมถึงรองเท้าส้นสูงด้วยทางด้านของกล่องดนตรีของเขาทั้งสองแบบมีการเปลี่ยนแปลงไป กล่องดนตรีแบบเร็วฮะจะเป็นกล่องสีดำนะครับผมมีทางด้านของอ่าคล้ายๆกับหนวดปลาหมึกฮะเป็นการติดเชื้อ ซี โอ เอ แล้วก็มีทางด้านของริบบิ้นสีแดงโผล่ออกมานิดนึงนะครับผมส่วนกล่องดนตรีแบบช้าเนี่ยก็จะเป็นกล่องสีดำเหมือนกันแต่เป็นกล่องแบบปิดนะครับผมมีหลอดทดลองอะไรอยู่ด้านบนด้วยฮะแล้วก็มีริบบิ้นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าอยู่ด้วยนั่นเองฮะนี่คือ skin ตัวที่สองบอกเลยว่าสวยงามมากๆใครที่เป็น main นะฮะของตัว Dancer เนี่ยก็ไม่ควรพลาดมากๆเลยนะฮะต่อมาฮะอีกหนึ่ง skin ที่ผมอยากได้มากๆส่วนตัวคืออยากได้จริงๆฮะนี่คือเป็น skin ของ Coordinator ฮะสำหรับ Coordinator เนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย skin นี้มีการเปิดเผยภาพเล็กน้อยมาให้เราได้เชยชมไว้แล้วนะครับผมผมจำไม่ได้ว่าเป็นกิจกรรมวันฮาโลวีนหรือว่าวันช่วงวันปีใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะสำหรับ skin นี้ฮะแต่ว่ามีการเผยออกมาเล็กน้อยนั่นเองคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตากันเต็มๆผมบอกเลยว่าสวยเอามากๆฮะรูปนี้คือรูปโปรโมทที่มีการปล่อยออกมานะครับผมสำหรับ Coordinator เนี่ยเขาจะมาในชุดโทนสีดำนะครับผมแล้วก็มีการประดับประดาไปด้วยอัญมณีนะครับผมรวมถึงเข็มกลัดด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันที่ concept art จะได้ดูกันแบบเต็มๆฮะ Coordinator ผมของเธอจะออกเป็นสีบอลบอลทองทองสวมใส่หมวกสีดำมีตัดลายด้วยสีแดงแล้วก็มีทางด้านของเป็นคล้ายๆกับเป็นโลโก้หรือเข็มกลัดอยู่ที่หมวกฮะเป็นรูปมังกรชุดของเธอทั้งหมดฮะเป็นชุดสีดำตัดด้วยสีแดงและก็มีทางด้านของเครื่องประดับสีแดงสีทองตัดนะครับผมบริเวณอกข้างซ้ายเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเพชรหรือว่าเป็นอัญมณีนะครับผมสีแดงแล้วก็มีเป็นโลโก้มังกรมีออร่าออกมาด้วยสวมใส่ถุงมือสีดำฮะรองเท้าสีดำตัดด้วยสีทองอาวุธประจำกายของ Coordinator ฮะปืนคู่ใจของเขานั้นมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปด้วยเป็นเหมือนปืนเหล็กนะครับผมเป็นปืน magazine นะฮะแล้วก็มีที่เก็บเสียงอยู่บริเวณด้านหน้าด้วยบอกเลยว่าสวยลงตัวสุดๆฮะสำหรับ skin นี้ผมชอบมากๆแล้วเพื่อนๆล่ะฮะคิดเห็นกับ skin ทั้งสาม skin นี้ยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้ข้อมูลน่าจะครบถ้วนก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel ไว้ด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ